ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสามกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงในส่วนของการปิดอัปเดตพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะทุกคนหรือว่าเก้าโมงเช้าของวันจันทร์นี่นะครับก็ตัวเกมได้ประกาศมาแล้วนะครับว่าจะมีการปิดอัปเดตตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาทุกคนหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นหรืออาจจะช้ากว่านั้นก็แล้วแต่โคนามิอาจจะเลื่อนเลยนะครับทุกคนก็จะมีอะไรกันบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกม เติมเกมถูกทะลุมิติ เป็นเพจรับเติมเกมที่รวดเร็วและปลอดภัยถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพราะมีส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FIFA หรือ Free Fire ก็มีนะครับ สายเติมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับ ทักไปได้ที่เพจของ Inback เติมเกมถูกทะลุมิติได้เลยนะครับ และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ ไลน์แอดนี้ได้เลย โอเคผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับจะมีการปิดอัปเดตกันอีกเช่นเคยผมก็คือในส่วนของ การปิดอัปเดตที่จะนำแพ็คใหม่เข้ามาผมแล้วก็อีเวนต์ใหม่ๆนี่นะครับมาดูในส่วนของแพ็คกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คทุกคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งแพ็คด้วยกันนะครับคนแล้วก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งแพ็คนี่นะครับสำหรับแพ็คแรกก็คือในส่วนของตำนานรูปแบบใหม่หรือว่าการ์ด Epic นี่นะครับ สำหรับการ์ด Epic ที่มีอยู่ตอนนี้ผมเป็นแพ็คของ เอ ซี มิลานนะครับทุกคนหรือว่าปีศาจแดงดำนี่นะครับก่อนนำทัพโดยอเล็กซานโดเนสตานะครับทุกคนดีด้านะผมแล้วก็ super sub อย่างนากุ้งฟิลิปโปอินซากินะครับก็เป็นสามตำนานสามนักเตะของ เอ ซี มิลานนะทุกคนก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก็พรุ่งนี้นะคนจะมีการเปลี่ยนแปลงแพ็คนี้นะคนหรือว่าจะมีแพ็คใหม่เข้ามาแทนนี่นะครับก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีนะครับว่าจะเป็นแพ็คของสโมสรไหนนะคนอาจจะเป็นแมนยูหรือบาร์เซโลนาก็เป็นไปได้นี่นะครับและแพ็คที่สองก็คือแพ็คของทีมชาตินะทุกคนก็อย่างที่ผมได้ไล่เรียงไปผมก็ทำการอัปเดตมาให้ สองถึงสาม คลิปแล้วนี่นะครับก็คือแพ็คของ National Team Selection ของอิตาลีนั่นเองนะครับก็เป็นสิบเอ็ดนักเตะของทีมชาติอิตาลีคนว่าทัพอัสซูรีนั่นเองนะครับก็ช่วงนี้นะครับมันกำลังถอยหลังสู่ฟุตบอลโลกใช่ไหมครับตัวเกมก็จะเอาแพ็คทีมชาติที่ไม่ได้ไปบอลโลกมาให้เปิดกันก่อนเลยนะครับทุกคนก็สำหรับอิตาลีก็ประมาณนี้นะครับนำทัพโดยจารุจิดอนนารุม่านะครับทุกคนบาสโตนี่นะครับอิมอบิเล่บาเรล่าอะไรประมาณนี้คนมีเลโอนาร์โดโบนุชชีด้วยนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแพ็คที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นการนับถอยหลังสู่ฟุตบอลโลกนะครับตอนนี้ก็ตัวเกมนะครับจะเอาแพ็คทีมชาติที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกมาให้เปิดกันก่อนเองนะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับเมื่อฟุตบอลโลกเริ่มนะทุกคน แพ็คที่ได้ไปฟุตบอลโลกนะผมก็จะมาเปิดอย่างแน่นอนอย่างโปรตุเกสอาร์เจนตินาบราซิลอะไรประมาณนี้นะคนก็อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับว่าจะมาให้เปิดอย่างแน่นอนเมื่อฟุตบอลโลกเริ่มแข่งนี่นะครับช่วงนี้ก็ยังไม่เริ่มแข่งนะคนก็ เอาแพ็คทีมชาติที่ไม่ไปบอลโลกก่อนเลยกันนะครับ โอเคมันก็ประมาณนี้เลยครับย้ำว่าอันนี้เป็นภาพตัวอย่างสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดรูเบนดิอัสและเจ้ากาเซโลของโปรตุเกสนี่นะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีระบบในส่วนของ The Football Festival Pre-Season นะครับอันนี้ก็จะหมดอายุแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินก็รีบไปล็อกอินกันด้วยนะครับสำหรับการแจกฟรี อี เอ็กซ์ พี Training Program นะทุกคน หนึ่งแสนสี่หมื่น อี เอ็กซ์ พี Training Program เลยนะครับ อันนี้ก็จะหมดอายุแล้วในวันพรุ่งนี้ทุกคนมาดูในส่วนของอีเวนต์กันบ้างนะครับสำหรับอีเวนต์ก็มีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอีเวนต์ด้วยกันนะครับคนสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็คืออีเวนต์ของนี่เลยคน National Team นะครับผมหรือว่าทีมชาตินี่นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ทุกคนก็เล่นกับบอทนะครับทุกคนเมื่อเล่นครบนะครับรับรางวัลสูงสุดก็คือไอเทมสี่ดาวนะครับทุกคนหรือว่า Nominating Contract หนึ่งอันนี้นะครับสำหรับไอเทมสี่ดาวนี้ใครยังไม่ได้เคลียร์ก็รีบไปเคลียร์กันด้วยนะครับและใครที่มีไอเทมนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเอาไปไหนก็คือนี่เลยทุกคน แพ็คที่สำหรับไว้แลกไอเทมดาวทุกคนก็มีนักเตะสี่ดาวเยอะแยะมากมายไว้สำหรับแลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คของ New Player Transfer นะครับทุกคนแล้วก็แพ็คของ พี โอ ที เอ็ม หรือ Player of the Month นะครับอันนี้ก็สามารถแลกฟรีด้วยไอเทมสี่ดาวได้ทั้งหมดเลยนี่นะครับ โอเคเพื่อนก็ประมาณนี้เลยนะครับย้ำอีกทีนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงแพ็คตำนานหนึ่งแพ็คนะครับแล้วก็มีแพ็คที่เข้ามาใหม่ก็คือแพ็คของอิตาลีนั่นเองนะครับแล้วก็มีกิจกรรมแจกฟรีก็คืออีเวนต์ใหม่นี่นะครับ ประมาณนี้คนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยนะครับพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าจะมาทำการอัปเดตให้อีกทีแล้วกันนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกม เติมเกมถูกทะลุมิติ เป็นเพจรับเติมเกมที่รวดเร็วและปลอดภัยถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพราะมีส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FIFA หรือ Free Fire ก็มีนะครับ สายเติมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับ ทักไปได้ที่เพจของ InBack เติมเกมถูกทะลุมิติได้เลยนะครับ
และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย